เอ้ น้อย บักน้อย มีคนอยู่บ้านบ่วะ มันก็มิดแท้วะ น้อย วะ วัยรุ่นไปไสวะเบิด บักแหงบักน้อยไปไสวะ ว่าสิชวนเข้าเมืองนะจะเข้า น้อย อยู่เฮียนบักแหงบ่วะ หาอยู่เฮียนบักแหงคือไป
แหงปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟ
พอแล้วบ่
กูปิดโดนเลี้ยว
เอาบ่
อืมรอเต็มมันอุ่นนี่
เอาดิซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
สิบ
ผ่านมาผ่านมา
อืม พอดีพอดี
เอาลงเดียว
สิเมือง จังได
อืมสุดยอดยอดหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ยกมา พี่มาพี่มาห้องไปหาของดีกว่า เฮ้ยพอก่อน เอาตักเสียบแล้วว่าทางต้มมาหน่อยอยู่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยตอน ผ่านเอาผ่านบ่ดูเท่าผ่านเอา
นี่ล่ะสูตรเฮาอย่างแซ่บ
อืม
เป็นจังได ฝีมือบ่ล่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
แต่ว่า มันจังไดวะ
มันหน่อยตัวมันหน่อย
เออมันหน่อย
เดี๋ยวมันหน่อย
ว้า เอ้ยแกงบักหน่อยมึงกินหยังวะ
โอ้ยพากันนั่งต้มท่อมน้ำมันตีนี่
อิหยังนะ
ต้มท่อม
เฮ้ย
กินเขากินหลายดีเลยอยากลอง
ว้า ได้เสียหรือวะ ซุปเปอร์ไม่ใส่วะ
บ่หวานแล้ว ซื้อมาแต่พุ่นแล้วบ่อึดดอกหม้องสิซื้อนั่นถ้ามีเงินน่ะ
อืมเฮ้ยตกตกราคาตกอยู่จักบาทวะ
โอ้บ่รู้ว่ากูซื้อมาถุงหนึ่งประมาณแปดสิบบาทนี่ล่ะบ่หลายดอก
เอา ต้มกินสองคนนี่วะเดี๋ยวนี้
เออ
คือบ่ชวนกูแหน่เกินไปบ่นี่
กูสิรู้บ่
เอ้าชวนกูแหน่ติ
เออ
สุกูนั่งกินสองคนสุจันกูเกี่ยวกูกูกันบ่ห่วยไสล่ะ
บ่บ่
บ่บ่บ่ย่านดอกมันหน่อย
เฮ้ย
เออ
ลองแหน่นะ
เออ มันหน่อย
มันเป็นแนวไหนลองแหน่
เด็กน้อยสิกินอยู่บ่
เออ
ห่วย โย่ อืม อึอึ คือมาสูนเนี่ยบ่แข่งกับบักหน่อยแท้เนาะ โอ้ยขอกินซ้ำนี่ก็ยังกินบ่ได้ เออฮัลโหลไอ้ ไอ้ไอ้เป็นคนขายใบป่ะครับ ใบกับไอ้ท่อมครับ เงินเงินพร้อมอยู่ครับเงินพร้อมอยู่แต่ว่ามาส่งไวบ่อ๋อโอเคอ้ายเว้ยสั้นกะอยู่บ้านนี่แหละครับบ้านหนองนกเจ้าซอยหนองนกขุมนี่ครับบ้านหลังคาสีขาวปื้อๆนี่แหละกกไม้กะกกใหญ่เติบอยู่ส่ำหัวเข่านี่ล่ะแค่นี้ล่ะเด้ออ้ายมาส่งเลยเด้อเฮ้ยเว้ยเว้ย
น้องแม่นคนที่สั่งใบกระท่อมบ่
ครับเป็น
อยู่เด้
แม่นบ่นี่
โอ้ยแม่นแล้ว
ไปว่าหน้าเจ้าเขาว่าหน้าเจ้าคือขี้กระตือแปะเลยถอดแว่นออกง่ายๆอุ้ยโมเมนต์ตัวนี้
โอ้ยระดับนี้เนาะ
มันคือ โมเมนต์ขี้คือเอียนเลยไอ้เออไปล่ะจะบาท
นี่ว่าว่าเขาหูราคาเพิ่มเลยเว้ย
จะบาทนะ
ร้อยหนึ่ง
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
มันคุ้มบ่นี่
คุ้มแล้วเนาะไอ้ย้อนขับรถตากแดดมาน้ำมันก็ขึ้นนี่เศรษฐกิจแบบนี้ร้อยหนึ่งนี่ละ
มันได้ จักใบจักใบอีซ้ำนี่พ่อหมอบ่นี่
ฮะ สิบใบต้มได้เป็นโอ่งพุ่น
โอ้มันเกินปุยมุยมันได้หน่อยเกินปุยมุยเนี่ย
จริง นี่ละ
มันไม่คุ้มหรอก
ไอ้บ่ได้หยังน้ำมันก็ขึ้นเด้
เอาไงมัน
เอ้า
ร้อยหนึ่ง
ตัวก็เอาเงินมาตีสิเอาจังได
ขอนบ่คุ้มวะ
ตัวสิเอาหยังอีกบัด
เอ๊ะ
อิหยัง
อิหยัง
อย่าทาย
ขอซะได้บ่
อุ้ยอ้ายเอาไว้เวลาอ้ายถ่ายบ่ออกเนี่ย
พี่คนขอซะช่วงนี้ข่อยก็ทายบัวกันได้ได้บ่ล่ะ
เม็ดหนึ่งนี่ขี่มัดคืนเลยเด้
เออได้บ่ล่ะนี่เพราะว่าใบเจ้าก็ได้หน่อยนี่
เออเอาเงินมาก่อนนะอ้ายสิให้เอา
โอเคเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยได้ไอ้ต้มบ่เป็นกันว่าข่อยเห็นซุมมันต้มกินไปแล้วแซ่บข่อยเลยโทรสั่งมาใส่หยังแหน่
เอาจนคุ้มเลยนะ อันดับแรกต้องตั้งหม้อก่อน
อืม
มึงขยี้ใบแห้ง
เออ
ให้มันเป็นสีออกเนี่ยมึงก็ปรุงรสผงชูรสรสดีน้ำปลาเกลือพริกน้ำบักนาวอะไรจักหน่อยอย่าให้ขาดคนคนเขาพักไฟไป
รสชาติอ๋อโอเคอ้ายซั่นขอบใจหลายซั่น
โอเคโอเคข้าวหนาอุดหนุนเลยเด้อ
บ่เด้อเห็นหน่อยปานนี้ไปอุดหนุนหยังล่ะ
โอ้
ต้มบ่ได้สามโอ่งอีหลีบ่นี่
อีหลี
ที่บอกว่าสามโอ้ยสามโอ่งคนน่ะใบเบิ่งเบิ่งอย่าทายเสร็จกูซุ่มนี่อ่าตามพร้อมโอ้ยใจร้อนดีไหนขาเสียก่อนล้างมือนี่เราว่าใส่หยังแนววะวัตถุดิบเฮาก่อนเลยใบแม่งได้หน่อยคักเนาะเขาบอกยี่ยี่เนาะเออเออใส่อะไรบ้างนะน้ำปลาปลาเนาะ ซอสใส่บ่วะ อื้อหือ อืม รสดีที่ขาดไม่ได้คือรสดีต้องใส่รสดี เอาเบิด ไปเตี้ยนละกันเกลือ รสดีกับเกลือแทน นี่ นี่เป็นได้กินแล้วเนาะ เออ ส่วนผสมสุดท้าย <laughs> ยาไทยนี่เอง ไป ฮ่าสดชื่นนะว่า หวานเจี๊ยบสูตรเดิม
ต้มแล้วเหรอวะเสี่ยงแม่
จะเบิดแล้ว
เรียนหน่อยเด้
เอ้ากูกินด้วย
ใส่มาซิมนะ
อืม มันเหลือหน่อยเด้
ซิมแหมเหลือหน่อยก็สิกิน มีอีกบ่ล่ะ
มีเอ้ากินก่อนนี่ซิมเบิ่งก่อน สูตรเดิม ไปไหน
หวานบ่หวานบ่
หึหวานหวานสูตรใดของมึงวะ
สูตรที่มึงบอกกันละ
อืมหวานหวานหวาน
แต่ว่ามันเหลือหน่อยเว้ย
เออ เสียดาย
สุดยอดเหรอ
สุดยอด
เหลือหน่อยอยู่นะหมอนี่กูกินคนเดียวแต่กูคายเหลือไว้ซุ่มสูอยู่สูเอาบ่ล่ะ
เอาเลยเนาะ อยู่ไสล่ะ
ว้ายใจเย็นก่อนเด้ ก็มีให้ไว้อยู่ดอก นี่ กูให้ไว้ซุ่มสูโดยเฉพาะ
รสชาติคือกันบ่
คือกันสีแต่ว่าสีอาจจะบ่คือกันเพราะมันคนละหม้อมันสูตรแต่ว่า
เข้มข้นกว่า
เข้มข้นเอ่อสีจางแต่ว่ารสชาติเข้มข้น
บ่กิบ่ไปกินนำกันบ่
บ่แล้วกู โอ้ยในตอนนี้
โอ้อ่อนอีหลีเอ้า
ดีแฮงเลย โอ้ย มันเป็นหม้อซ้อนนี่แต่ว่าอ้ายเลาบอกต้มได้สามโอ่งไงตอนนี้กูยังบ่ทันเอาถิ้มอยู่ในใบนั้นกากมัน ไปไหน สามโอ่งอีหลีเด้ว่ะ ซั้นก็ไปกินเทื่อสูกูกินอยู่นี่ล่ะ
อีนี่แหละว่าสิเอาไปกินเนี่ยสิไปหาเล่นทางโรงเรียนอยู่บ่ไปนำกันอีหลีบ่
บ่ไหว
เออซั้นซุมกูไปก่อน
ได้เด้อ โชคดีโชคดี
นอนดีๆเด้อย่าไปนอนในดินเด้
มึงว่าบักเซียงเมี่ยงมันแปลกแปลกบ่วะ
เออกูว่า
มันให้เรามากินฟรีเลยเดะ
นั่นล่ะ
ปกติมันบ่เคยให้เรามากินอิหยังจั่งซี้
เออ
กูว่าต้องซิมแล้วล่ะ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง เป็นไง อืม
มึงว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด
เปรี้ยวแท้วะ เอาเปรี้ยวจั่งใดบุ
เออ กูว่ามันส้มส้มเดะ
กูว่ามันวางยาเราบ่
แม่นอยู่บ่ เรากินอยู่พู้นก็คือจั่งหวานอยู่เดะ
กูบ่รู้ว่ามันจั่งใดบุมันบ่รสชาติบ่คือกันกูว่า
หรือคนละหม้อวะ
กูย้านแม่งแม่ง
เออ
บักขี้แม่งเอ้ย
คือเจ็บท้องแท้วะ
เป็นไงดิ กูว่ามันวางยาเราแท้
โอ้ กูย้านแม่นอยู่
เซียงเมี่ยงวางยา
โอ้
<laughs> บอกเลยว่าซุมื้อนี้ขี้แตกกระจาย <laughs> เจ็ดกู